บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่เก้าเดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่อง ท่าทีต่อคำวิจารณ์ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมสุภาษิต บทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง และ ข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อสามสิบสามนะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สองและข้อสามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า คำตอบอ่อนหวานช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไป แต่คำกักขระเร้าโทสะ ลิ้นของปราชญ์แจกจ่ายความรู้ แต่ปากของคนโง่เทความโง่ออกมา หูที่ฟังคำตักเตือนที่ให้ชีวิต จะอยู่ท่ามกลางปราชญ์ บุคคลผู้เพิกเฉยต่อคำเตือนสติ ก็ดูหมิ่นตนเอง แต่บุคคลผู้สนใจการทักท้วง ก็ได้ความเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าเป็นการสอนให้เกิดปัญญา และความถ่อมใจเดินอยู่ข้างหน้าเกียรติ ถ้อยคำที่มีความรุนแรงมักจะทำร้ายจิตใจเสมอ ซึ่งก็เหมือนเพื่อนนักเขียนมือรางวัลของฉัน ที่ต้องลำบากใจว่า จะตอบสนองต่อคำวิจารณ์ที่ได้รับมาอย่างไร หนังสือใหม่ของเขาเพิ่งจะรับรางวัลรีวิวห้าดาว แล้วก็ชนะรางวัลใหญ่ จากนั้นมีนักวิจารณ์จากนิตยสารชื่อดังเหน็บแนมหนังสือของเขาว่าเขียนได้ดีแต่ก็ใช้คำวิจารณ์ที่รุนแรง เขาถามเพื่อนๆว่า ผมควรจะตอบอย่างไรดี เพื่อนคนหนึ่งก็แนะนำว่าช่างเขาเถอะ ส่วนฉันเองก็ได้แชร์คำแนะนำจากนิตยสารนักเขียนและก็เคล็ดลับการเมินเฉย หรือเรียนรู้จากคำวิจารณ์แบบนั้นโดยขณะเดียวกันก็ทำงานและก็เขียนต่อไป อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วฉันก็ตัดสินใจมาดูพระคัมภีร์ซึ่งให้คำแนะนำที่ดีที่สุดเกี่ยวกับท่าทีต่อคำวิจารณ์ที่รุนแรง พระธรรมยากอบแนะนำว่า จงให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธ อัครทูตเปาโลก็แนะนำว่าจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แต่มีพระธรรมสุภาษิต ที่ทั้งบท พูดถึงข้อแนะนำต่อท่าทีในการถกเถียงกัน ซึ่งได้กล่าวว่าคำตอบอ่อนหวานช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไป บุคคลผู้โกรธช้าก็ระงับการชิงดี และ บุคคลผู้สนใจการทักท้วงก็ได้ความเข้าใจ จากข้อคิดแห่งปัญญานี้ ขอพระเจ้าทรงช่วยเรายับยั้งคำพูดของเราเหมือนกับที่เพื่อนของฉันได้ทำ แต่มากยิ่งกว่านั้นสติปัญญายังสอนให้เรายำเกรงพระเจ้านั่นก็เพราะว่า ความถ่อมใจเดินอยู่ข้างหน้าเกียรติ และสำหรับในช่วงเวลานี้ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณมักจะมีท่าทีอย่างไรต่อคำวิจารณ์จากคนอื่น และเมื่อมีความขัดแย้ง วิธีถ่อมใจแบบไหนที่คุณใช้เพื่อควบคุมคำพูดของคุณ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะ อธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้า เมื่อถูกโจมตีด้วยคำวิจารณ์หรือเกิดการถกเถียง ขอทรงควบคุมคำพูดของข้าพระองค์ที่จะมีความถ่อมใจ และถวายเกียรติแด่พระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม นะครับก็สามารถที่จะส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้หรือสนใจจะสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับพันธกิจมานา ประจำวัน นะครับเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานา ประจำวันที่สำคัญนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตร จ่าหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝ หัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับมานาประจำวันในโอกาสครั้งต่อไป และสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
อย่าปล่อยเวลา ผ่านพ้นออกไป อย่าปล่อยให้เราสูญความสัมพันธ์ โกรธกันเพียงไรให้เพียงชั่วคืนอย่ามัวขุ่นเคืองในความรู้สึกขอเพียงอภัยให้กันเพื่อวันที่ดีกลับมา อย่าจดอย่าจำ กับสิ่งเลวร้าย หากสิ่งนั้นทำให้เราไกลห่าง อาจมีบางคราวไม่เห็นตรงกัน ไม่เป็นดังหวังและดังตั้งใจขอเพียงอภัยให้กันเท่านั้นก็คงเพียงพอ เปรียบกับความรักของพระเยซู พระองค์ทรงยอมอภัยให้เราทุกคน เจ็บปวดเพียงใดยังไงรวดร้าวใจแค่ไหน พระองค์ยังไม่วายยอมตายเพื่อเราเป็นไทย อย่าโกรธกันเลย แต่เปลี่ยนเป็นรักโกรธกันแล้วทุกข์เปล่า ผิดไปไม่เห็นเป็นไร ขอเพียงแต่ยอมเปิดจิตและใจ ให้องค์พระเยซูนำพวกเรา ดัง เดิม เปรียบกับความรักของพระเยซู พระองค์ทรงยอมอภัยให้เราทุกคน เจ็บ ปวดเพียงใดยังไงรวดร้าวใจแค่ไหน พระองค์ยังไม่วายยอมตายเพื่อเราเป็นไทย อย่าโกรธกันเลย แต่เปลี่ยนเป็นรักโกรธกันแล้วทุกข์เปล่า ผิดไปไม่เห็นเป็นไร ขอเพียงแต่ยอมเปิดจิตและใจ ให้องค์พระเยซูนำพวกเรา ดัง เดิม